ช่วง SME อาเซียนสัปดาห์นี้ พาไปดูวิถีชาวเมียนมาในสิงคโปร์ โดยว่ากันว่าชาวเมียนมาที่โยกย้ายไปอยู่ในเกาะสิงคโปร์ยุคแรกๆ เป็นกลุ่มผู้ลี้ภัยทางการเมือง ช่วงหลังถึงมีการเดินทางเข้าไปขุดทองและขายแรงงานมากขึ้น จนถึงปัจจุบันมีชาวเมียนมาจำนวนมากกว่า สองแสน คนที่พักอาศัยอยู่ในสิงคโปร์
မြူမြူကြွကြွလှလှပပကကြခုန်ကြစီးချက်ဝါချက်ကြနာလှပ
ด้วยจำนวนที่มีมากมายนี่เองทำให้เกิดชุมชนชาวเมียนมานอกประเทศที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง จนมีชื่อเรียกขานกันว่า Little Burma มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่เพนนินซูล่าพลาซ่า ศูนย์การค้าบนถนนนอร์ทบริดจ์ แหล่งจำหน่ายสินค้าทุกชนิดที่นำเข้าจากเมียนมา
ကကကညီညာမှုဟာလားစီးချက်ညီတဲ့ကကြွကြွရွလှလှပဒီနှစ်မာလီတို့ရဲ့ပထမ
หากใครไปเที่ยวสิงคโปร์และมีโอกาสไปเยือน Little Burma จะพบเห็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นในชุมชนแห่งนี้ ก็คือร้านขายหมาก ที่คนขายจะบริการห่อให้เป็นคำๆ เอาใจชาวเมียนมาพลัดถิ่นที่ยังนิยมเคี้ยวหมาก สำหรับชาวเมียนมาในสิงคโปร์แล้ว ทุกๆวันอาทิตย์จะนัดกันมาพบปะสังสรรค์และเคี้ยวหมาก พร้อมๆกับการจับจ่ายซื้อของในศูนย์การค้าแห่งนี้จำนวนมากถึง หนึ่งแสน คนเลยทีเดียวครับ